เอาลงกับปลาก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวีดัสสวัสดี วันนี้เขาก็ มาหาหมายไหมครับลองลองเลาะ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 เบิ่ง สิเป็นยังไง สวัสดีพี่น้องทั้ง เบิ่งอยู่ทางช่อง YouTube สุขุสุขคนครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ วันนี้เขาจะไปใส่เบิ่งครับพี่น้องครับ ป้าเขาดงมาแล้ว ป้าเขาดงมาแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วพี่ โอ้โหนี่ครับ ชิงหลิว ผมนึกว่ารถไอ้เพิ่นมาเฮ็ดทอ ชิงหลิวครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวปลาคนก่อน มาประจำเลยบ่ครับหมองนี้
เพิ่งมาครั้งแรก
อ๋อเพิ่งมา
เคยเคยมาตกแล้วก็เคยมาตกก่อนหน้านี้ แล้วก็นานนานจะเข้ามา
อืม
เขาตกที่ไหน บ้านผม
เคยเห็นก็ตกแข่งบ่
ใช่ครับ
เคยเห็นก็ตกที่หลิวแข่งกันบ่
บ่เคยครับแต่แต่อยู่ในสระแก้วผมก็เห็นแต่แรกนี่ ก็เบิ่งแต่ใน YouTube เพิ่นนั่นแหละ
ลงคลิปกับไปแม็กแม็ก เฟซบุ๊กเลย ไอ้เปิดบอแข่งอยู่ตรงท่าเกษม
อ๋อ
หาทิศใหม่ หาทิศคน
บ่อแม็กแม็ก นี่เจ้าของบ่อ
อ๋อบ่แม็กแม็ก
กด Google ก็เห็นเลยแม็กแม็กเก้าสี่สันได้ทาย YouTube แทน
ปลาปลายังมันกินครับนี่ได้สองตัวปลายัง
ปลากระมังกับปลาหัวแข็ง
ปลาหัวแกงปลากระมัง
ใส่งามอยู่หรอ
บ่อแม็กแม็กท่ากระเตม บ่อตกชิงเดียวโดยเฉพาะเลยบ่ครับ
ชิงหลิวโดยเฉพาะเลย
โอ้ ครับเจ้าของบ่อเพิ่นมาเอง อ๋อสนามแข่ง ในสระแก้วเขาก็เขาก็เห็นนี่แหละครับปกติบ่เคยเห็นชิงหลิว
ตกหลายครับหลาย คนบ้านเฮาตกชิงหลิว ตกกินตกแข่งกันหลายอยู่
อืมว่าไอ้ตกอยู่คลองนี่นะผมบ่เคยเห็น
ทีนบ่อำนวยเขาบ่ได้เฮ็ดไว้
อืม เดี๋ยวถาเบิ่งโตกันครับ เฮาก็สิเลาะๆไปแต่ว่าถาเบิ่งโตเพิ่นก่อน นี่ครับอุปกรณ์เพิ่นโอ้อย่างหลาย นี่ครับอุปกรณ์เป็นอัลบั้มเลย
เหยื่อแล้วมันก็แบบสไลด์เหยื่อลงไปไหลลงไป มันไม่ใช่อาการแบบ อ้วกไปเลยไง
ครับ
มัน
ขยับแล้ว
ดีแล้วพี่
ขยับแล้ว
เอออย่างเงี้ยซอย
รุ่นซอยเพิ่นครับอยากเบิ่งโต
นั่นเป็นผาชัน
นี่ครับใหญ่เลยละ ยังตั้งคนไม่ได้เลย
ตั้งทุน
เด็ดขาดไป โอ้ตายแล้วชีวิตนี้
ตั้งทุน
แป๊บแป๊บ
หุยหุยหุยได้แล้วได้แล้ว
ไหนตัวใหญ่วะ
อืม
ได้ป่ะพี่
อืม
ได้แล้วได้แล้ว โหมาหลายตัวนะ
ดึงดึงไว้ก่อนนะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมผมขอวันหยุด
มาแล้วครับ
ตก ตาดำ
โอ้โห ปากกา มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไม่เข้า
นี่นี่ใจเย็น นี่นี่ตรงหัวนี่ นี่ตรงนี้
อ้าวมาแล้วทีนี้
สวยงามมาก
อื้อหื
สวยงาม
อ
สวยงามโจง
ปากกา
โบ้ย
แล้วก็ดูหน่อยนั่นน่ะ
ดูชมครับ นี่ครับ
ปากกาดำ
อื้อหือ อ้วนตับเลยครับ
น่าจะประมาณ สองโลน่าจะได้นะโลกว่าหน่อยๆสองโล
โลกว่า นี่ครับ
จง
ได้แล้วครับเราได้เห็นตัวแล้ว
จับ
มาหลายตัวนะเมื่อกี้ ฟืดไปนู่นไปแล้ว พวกมัน
เดี๋ยวจะพูดเลยนะ เอาพี่แม็ก
ก็เทงไปดินี่
เอาเลยนะ
เออ
สำเร็จไปแล้วหนึ่งตัวครับ ปึ๊บปึ๊บนี่
กลับ
ปอตะกับ
ทุกปลานะวันนี้เลย
นี่ครับ ไซส์กำลังทอดอร่อย ทอดแซ่บทอดแซ่บ
ผลมะนาวมะขามนะ
นี่ ว่าจะดูตัวเดียวเพลินแล้วครับตอนนี้ เพลินใหญ่เลย ไปทำภารกิจ พี่เดี๋ยวกลับแล้วพี่ครับพี่พี่บอยอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงท่าเกษมครับ
ชื่อบอยอะไรนะ
เอ่อบ่อตกปลาแม็กแม็กเก้าสี่ครับ
แม็กแม็กเก้าสี่เนาะ
ครับท่าเกษมเป็นบ่อชิงหลิวครับ
เป็นปรมาจารย์ครับของสระแก้วเลยใครว่างๆก็ไปเรียนครับเดี๋ยวผมว่างจะไปเรียนอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตกลับก่อนแล้วครับครับสวัสดีครับ
Okay.
เราก็ไปทำภารกิจ เฮ็ดภารกิจเฮาต่อครับ เบิ่งจนเพลินเลยพี่น้อง เบิ่งจนเพลินเลย เดี๋ยวไปไม้ ใส่เบ็นปลากันดีกว่า ไปหมองเก้าเลยครับผมมีเวลาไปเบิ่งหมองไหนแล้ว เดี๋ยวพอกันอยู่ไหมครับ หลังจากเข้าไปซ่อมเบิ่งเพิ่นครับ อาจารย์แม็กแม็กแม็ก อาจารย์แม็กครับตาเกษม เพิ่นตกชิงหลิวเนาะ เพิ่นก็ได้โต หลายแต้มอยู่ใส่สวยๆเบิ่งเพิ่นเลยครับ แต่ว่าตอนนี้เหลือเวลาแล้วครับ หาโมงแรง หลังจากไปเบิ่งเพิ่นแล้วก็ เวลานี่บ่มองไปมองไหนแล้วครับมา เซเว่นปลาของผมนี่ครับ หมายเดิมเลยครับ เซเว่นปลาเซเว่นปลา ครับเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้สิได้โตบ่ กันขึ้นยังบ่ออกก็ไปไม้ได้บ่ได้ก็ต้อง มาเซเว่นปลาครับบ่ผิดหวังครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เจ้งภูมิครับ เกิดพอกันทั้งภูมิแล้วครับพี่น้องเพิ่งว่าสิ สิได้ตัวบ่ แล้วเช็คอุปกรณ์ เช็ค red dot เช็คยางครับ นี่ครับ ยางขึ้นเรียบร้อยครับเช็ค เช็ค red dot นี่ครับ โฟกัส นี่ครับ แล้วก็เช็ค red dot โอเค เดี๋ยวเริ่มซุ่มกันเลยครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยวเบิ่งกันครับ เราตัวนี้มาให้ครับพี่น้อง <laughs> กวนนาดัง อิ่มย้อนผมเลยครับเราเลย เจ้าหรือจะผ่าบ่จักเบิ่งบ่เป็น ให้มันได้กินอาหารนะครับ กินหัวอาหารเซ้ยเต่าก็ได้ ลูกปลาโดครับพี่น้อง โอ้โห ลูกปลาโดลูกปลาโด โอ้โหแต่รุ่นนี้ออกไปก็ต้องห่วงเลยครับ ปลาหน่อยเรียบร้อยหมดแล้วครับรุ่นนี้ออกไป ใหญ่ขึ้นเลย โอ้โห ตัวน้อยครับ ปล่อยมันไป ลูกปลาแรด สีงามครับ สีกำลังงาม ปล่อยมันไป ลูกปลาแรด ขนาด สามขีด สามสี่สามขีดเลย สันฝ่ามือครับสันฝ่ามือ มายิ่งจะตัวใหญ่ๆหน่อยไปมันใหญ่กันครับ ปลาตะเพียนกวนนาดังอีกแล้ว ปลามันลอยแปลกๆครับมัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่เบิ่งง่ายๆครับมันสีสีส้มสี ออกแดงละเอียดครับ ตัวใหญ่ มันก็บ่ใหญ่ปานใด โดดโดด โอ้ยหลุด หลุดพี่น้อง โอ้โอ้โอ้หลุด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 ค่อย โอ้ว่าหลุดบ่ ยัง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  ยังหลุด ยังยัง พอได้พอได้ อย่าหลุดเด้อ มากินแรงนี่อย่าหลุดเด้อ ไป หลุดครับบ่หลุด บ่ได้ลงเอาหรอกพี่น้อง ลากขึ้นเลย ตัวว่าใหญ่ปานใดครับ พอกิน ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งคอมเมนต์ครับ เอ๊บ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  นี่ครับ นี่ครับ คอมเมนต์ครับ
Okay. Yeah.
เข่าต่อข้อเลยครับ กำลังพ่อกินครับ ใส่นี่กำลังพ่อกินครับ ใส่เก้าที่ได้ซ้ำตัวที่เหลือแล้วครับหกเจ็ดขีดครับ หกเจ็ดขีด รุ่นนี้จะจะหลายครับ ใหญ่ๆเยอะ ครับปลดปลาครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่เขามาชม ช่องเชียงไผ่ไร้บ้านนะครับ วันนี้ก็มาเซเว่นปลา มาตอนหาโมงครับนี่ก็หกโมง เขามาสองสามตัวครับแต่มันมันลอยเลยครับ ปลา ไอ้ลูกคอกปลาโดครับลูกปลาโด มันกวนน้ำครับ ฝากผลงานไว้น้ำเนยก็แล้วกันครับนี่ครับฝากพี่ตอนน้องน้ำเนยก็แล้วกันฝากพี่ตอนน้องน้ำเนยก็แล้วกัน สำหรับวันนี้กับผมเชียงไผ่และบ้านขอลาพระจากพี่น้องไปก่อน อ่าพบกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ